ที่เรื่องเนี่ยนะก็จะได้แก่เรื่องราวที่มีชื่อว่า 3d kanojo real girl นะหรือว่าแฟนสาวของผมเนี่ยเป็นสาว 3D เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นจากตัวละครที่ชื่อว่าซุซุยฮิคารินะเขาเนี่ยก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ เด็กหนุ่มมัธยมปลายปี 2 ผู้ติดโลกอนิเมะและเกมเนี่ยโคตรหนักเป็นสายโอตาคุเต็มขั้นเลยชอบอยู่ในโลก 2D มากกว่าโลกความเป็นจริงซะอีกเพราะตัวเขาเนี่ยในสมัยเด็กเนี่ยเขาเคยโดนเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยบูลลี่มาก่อนนะจนทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าเปิดใจกับผู้หญิงคนไหนเลยแม้แต่คนเดียวแถมเขาเนี่ยยังมองว่าการคบหากับหญิงสาว 3D เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดมากด้วยและในวันหนึ่งเนี่ยฮิคาริเนี่ยเขาเนี่ยได้มาโรงเรียนสายนะเขาเนี่ยได้ถูกลงโทษเพราะว่าเขาเนี่ยมาสาย <laughs> ก็เลยต้องไปทำเวรขัดทำความสะอาดสระว่ายน้ำนั่นแหละแล้วซึ่งในวันนั้นที่มาสายเนี่ยก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้ที่มีชื่อว่าอิการาชิอิโรฮะเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้มาสายเช่นเดียวกันเธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวสวยสุดฮอตประจำโรงเรียนเลยนะแต่ว่าตัวนางเอกเนี่ยก็มีนิสัยที่แบบว่าต่างจากภายนอกอย่างสิ้นเชิงเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสัมมาคารวะกับใครมากสักเท่าไหร่แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่เป็นแบบว่าแบบโดนตาหน้าว่าเป็นพวกสาวสวยเจ้าชู้ด้วยไม่แคร์ใครแล้วก็ดูห่างไกลจากโลกของฮิคาริอย่างมากเลยแต่แล้วในช่วงที่ได้ทำความสะอาดพูดคุยกันนี่แหละก็ได้ทำให้ตัวของนางเอกเนี่ยก็เข้ามาคุยกับพระเอกแบบตรงไปตรงมาแล้วมันมีช่วงนึงเนี่ยได้สารภาพรักกับพระเอกด้วยนางเอกเนี่ยอยากจะคบกับตัวของพระเอกแรกๆเนี่ยพระเอกเนี่ยคิดว่าตัวของนางเอกเนี่ยมาแกล้งแน่นอนแต่ด้วยความใสๆซื่อๆของอิโรฮะเนี่ยความตรงไปตรงมาเนี่ยแล้วก็ในหลายๆด้านของเธอเนี่ยก็ทำให้ฮิคาริเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยค่อยๆเปิดใจทีละนิดทีละนิดนะแล้วทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้ทำการคบหากันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคือแบบผมก็ชอบเลยดูแรกๆนี่คือแบบพระเอกเนี่ยก็จะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับกับการมีแฟนเป็นโลกของความเป็นจริงไม่ใช่โลกในเกมแล้วนะอันนี้ก็สามารถไปหาดูได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมโคตรชอบเลยแล้วก็แนะนำมากๆเป็นเรื่องที่ดีเรื่องนึงเลยสำหรับใครที่กำลังหาเรื่องแนวนี้อยู่เนี่ยก็ไปรับชมได้